สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเหรียญอาจารย์นำจีวรจุดนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ เหรียญสภาพสวยเดิมๆนะครับ ผิวดีๆเลย นะครับจมูกไม่โดนนะครับจมูกโด่งมากๆเลยเพื่อนสังเกตนะครับ นี่จมูกโด่งมากๆเลย นะครับ เส้นหน้าผากอยู่ครบนะครับ ผิวดีๆนะครับ นี่จีวรจุดนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับร่องตรงนี้จะมีจุดไข่ปลาเล็กๆ ตรงนี้ถ้าเอาเลนส์ส่องจะเห็นนะครับ มีจุดอยู่ระหว่างร่องจีวรนะครับ เป็นจุดไข่ปลาเล็ก อันนี้เรียกว่าบล็อกหน้านะครับบล็อกจีวรจุด นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับที่ พูดกันได้ยินกันติดหูว่าหลังผดคืออะไรตรงนี้นะครับ พื้นผิว นะครับ บริเวณยันบริเวณพื้นผิวนะครับ ข้างๆเนี่ย ถ้าส่องดูจะมีจะมีผดนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆนะครับ เป็นผดเป็นผดอยู่นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าจีวรจุดหลังผดนะครับนะถ้าส่องดูจะเห็นนะครับ เวลาเพื่อนๆเจอเหรียญจริงนะครับ ใครมีเหรียญนะครับสวยๆเหรียญใน ตามในรูปนี้นะครับ สวยๆผมยินดีรับเช่านะครับนะครับยินดีรับเช่านะครับ เหรียญนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะครับ หรือมองหาอยู่นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ ขอบคุณมากครับ